คนคนนะน้ลูกใด้เสืออี้อ๋อมารถน้ำเลยรถน้ำกลางหันหรอตัวน้ำอกไหแล่ะคะลูกไม่เ้อนตอย่างรถนี้ค่ะรยเกดูไหรนี้ค่ะรถนี้ค่ะอ๋อไปดูสิคะ ได้ก็ได้สอนยแหน่แห่อยากได่องของอาจารย์เขาลูกวายวายเจ้าของบ้านมาฝั่งนี้ฝั่งนีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ